สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ราชันเสนอมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรรวบแฮร์รี่เคนนะ โดยทางเรอัลมาดริดนะฮะเตรียมเสนอเงิน แปดสิบ ล้านยูโรบวกกับโบนัส ยี่สิบ ล้านยูโร เพื่อหวังจะคว้าตัวแฮร์รี่เคนไปร่วมทีมให้จงได้ โดยกองหน้าในวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงที่ผ่านมามีการรายงานข่าวนะว่าแดเนียล เลวีท่านประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่อยากจะขายกองหน้าชาวอังกฤษให้ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่งผลให้ทางเรอัลมาดริดนะฮะกลายเป็นตัวเต็งทันทีบวกกับทางราชันชุดขาวเองก็ต้องมาเสียคาริมเบนเซม่าที่ตัดสินแยกทางและก็ย้ายไปเล่นกับทางอัลอาจีอาชในลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทางลอสบังโกสก็ต้องมองหาทางกองหน้ารายใหม่มาทดแทนอยู่แล้ว โดยช่วงที่ผ่านมาชื่อของทางเคนก็กลายเป็นที่สนใจและก็ถูกหยิบยกมารายงานอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดนั้นทางมาก้าเองก็ได้เปิดเผยนะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเตรียมข้อเสนอรวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพื่อจะดึงกองหน้าทีมชาติอังกฤษมาจากทางไก่ทองในครั้งนี้ให้จบได้นะ โดยข้อเสนอดังกล่าวนี้แบ่งเป็นเงินการันตี แปดสิบ ล้านยูโร บวกกับโบนัสตามผลงานในอนาคตอีก ยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งทางราชชุดขาวมองว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว กระนั้นเองต้องรอดูท่าทีของสเปอร์จึงจะพอใจหรือไม่ โดยช่วงที่ผ่านมาก็มีการรายงานนะว่าเคนพร้อมที่จะผลักดันการย้ายทีมหนนี้ของตนเองอย่างเต็มที่เหมือนกันนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ ไรซ์ไว้รอดูอนาคตหลังจากนี้ โดยทางดีแคนไรซ์กองกลางเวสต์แฮมปัดพูดเรื่องของอนาคตของตนเอง โดยเขาระบุเอาไว้ว่าให้รอดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะ โดยขุนค้อนบทชนะฟิออเรนติน่าไป สองต่อหนึ่ง ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาส่งผลให้เดอะแฮมเมอร์คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ หลังจบเกมสื่ออังกฤษไม่พลาดจะสอบถามถึงอนาคตของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งมีข่าวในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา นอกจากนั้นสัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้าย โดยมีออปชั่นอีกหนึ่งซีซั่น โดยต้นที่มีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของผมออกมาเยอะแยะมากมาย กัปตันเวสต์แฮมได้กล่าว มีความสนใจในตัวของผมจากทีมอื่นๆนะ แต่ผมเองก็ยังคงมีสัญญากับทางเวสต์แฮมเหลืออีกสองฤดูกาล ผมรักสโมสรแห่งนี้ ผมรักการลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในครั้งนี้โดยความตั้งใจในตอนนี้ของผมก็คือการลงเล่นให้กับทางเวสต์แฮม ผมเป็นกัปตันทีมของสโมสร และจุดนี้เองผมไม่สามารถจะพูดอะไรออกมาได้ ไว้รอดูถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น และเราค่อยมาดูกันว่าใครจะรู้ในครั้งนี้ อ่านะผมเป็นว่างานนี้จะไปหรือไม่ไป จะย้ายไปไหน อันนี้ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เอาหรือไงสื่อเผยเอลังกายังคุยกับไลซิกไม่คืบหน้านะ โดยงานนี้ทางแอนโทนีเอลังกาเตรียมจะย้ายออกจากทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีการเจรจากับทางแอร์แบร์ซิกแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในครั้งนี้นะโดยทางฟลอเรียนเพชเจนเบิร์กนะฮะผู้สื่อข่าวของทางสกายสปอร์ตเยอรมนีทวิตข้อความเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะว่าแอนโทนีเอลังกาปีกดาวรุ่งทีมชาติสวีเดนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับแอร์แบร์ซิกแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากมายนักซึ่งเอลังกานั้นลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และทำผลงานได้น่าประทับใจในช่วงแรกแต่ว่าประสิทธิภาพของเขาไม่ค่อยดีนักและก็ยิงได้เพียงแค่ สี่ ประตูจากการลงเล่นในทุกรายการรวมกันแล้ว ห้าสิบห้า เกมในครั้งนี้ซึ่งแนวรุกชาวสวีดิชเคยยอมรับว่าก่อนหน้านี้เขาผิดหวังที่สโมสรขัดขวางในการย้ายไปเล่นกับทีมอื่นด้วยสัญญายืมตัวช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและมีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวกับทางอีริกเชนฮากนายใหญ่คนปัจจุบันในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมได้คุยกับทางเอริกเชนฮากและมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเราสองคนเอลังกาได้กล่าวเรามีการสนทนากันมากมายไม่เพียงแต่เรื่องเกี่ยวกับการไม่มีเวลาเล่นเกมแต่ยังรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเกี่ยวกับสโมสรในครั้งนี้เราคุยกันเยอะมากเลยนะและพวกเขาเองก็ช่วยผมได้มากเลยนะโดยตามการรายงานจากทางแพลตเทนเบิร์กระบุเลยนะว่าเอลังกากำลังเจรจากับทางแอร์แบร์ซิกเจ้าของแชมป์เดฟเอฟเบโพคาวทีมล่าสุดแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากมายนักโดยมีการพูดคุยกับทางแอร์แบร์ซิกแพลตเทนเบิร์กเผยแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะซึ่งเหยี่ยวข่าวของทางสกายสปอร์ตเยอรมนียังระบุเพิ่มเติมอีกว่าราคาค่าตัวของเอลังกาจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า หรือไม่ก็ ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับแนวรุกวัยเจ็ดปีรายนี้ที่ลงเล่นกับทีมชาติสวีเดนไปแล้วมากถึง สิบ เกมและก็ทำไปแล้วถึง สอง ประตูหลายสโมสรสอบถามเกี่ยวกับเขาเขาอยู่ในตลาดแพทเทนเบิร์กทวิตข้อความในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปแค่ละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันครับ ล้างบางมรดกโซชาเชนฮากเตรียมจะลอยแพแปดแข้งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัชปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะล้างบางนักเตะแปดรายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหวังที่จะนำเงินเพื่อจะมาซื้อผู้เล่นเป้าหมายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยจากความสำเร็จในการนำแมนยูจบอันดับที่สามในตารางศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและคว้าแชมป์คาราบาวคัพทั้งที่คุมทีมแค่ฤดูกาลแรกทำให้เทนฮากตั้งเป้าที่จะเสริมแกร่งเพื่อจะหวังนำต้นสังกัดประสบความสำเร็จมากกว่านี้โดยเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่ต้องการกุนซือชาวดัชเองก็เตรียมที่จะล้างบางนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นแข้งที่เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยที่ทางน้าอมโอเล่กุนซชากุมเมืองเฉียนนะ โดยเริ่มตั้งแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีม ตามมาด้วยเฟร็ดและก็สกอตแม็กโทมิเน่สองกองกลางคู่หูสยองขวัญ และก็แอนโทนีมาซิยานกองหน้ากระดูกเปราะชาวฝรั่งเศส ขณะที่อีกหนึ่งนักเตะที่ถือเป็นเด็กปั้นของนาดุกอม นั่นก็คือดีนแฮนเดอร์สันซึ่งเคยถูกคาดหมายได้ว่าจะเป็นมือหนึ่งแทนที่ดาบิด เด เคอาถูกส่งลงไปเล่นนะฮะแบบยืมตัวกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์มีแววว่าจะย้ายไปเฝ้าเสาให้กับทางทัพเจ้าป่าถาวรกันอีกด้วย กระนั้นแล้วการที่ทางนายใหญ่ชาวนอร์เวย์โดนไล่ออกเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทีมแต่งตั้งราฟ รังนิกเข้ามาคุมทัพชั่วคราว ก็ยังมีแผนที่จะดันแฮนเดอร์สันขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง แต่พอเทนฮากเข้ามาคุมบังเหียน เขาจัดการส่งนักเตะไปเล่นแบบยืมตัวกับทางฟอเรสต์ทันทีสำหรับอีกรายที่เรียกมาเก็บเสื้อผ้าออกจากทางโอลด์แทฟฟอร์ดก็คืออเล็กซ์ เชลเลส แบ็กซ้ายชาวบราซิเลียน ตามมาด้วยแบนนอนดินเรียน ฟูลแบ็กดาวโรดรวมทั้งเอริกบาจีเซนเตอร์แบ็กในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทั้ง แปด คนนี้ไม่อยู่ในแผนการสร้างทีมของเทนฮากนะ โดยหากจะสามารถขายนักเตะส่วนเกินเหล่านี้ออกไปได้หมด นายใหญ่ชาวดัชเองก็เล็งที่จะทำการเสริมแกร่งทันที โดยรายแรกที่จะเตรียมจะมาร่วมทัพนั่นคือคิมบินแจ ดาราชาวเกาหลีใต้ที่เพิ่งช่วยนาโปลีคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้เทนฮากยังหวังจะได้ตัวกองกลางตัวใหม่อีกสองราย และกองหน้าระดับโลกอีกหนึ่งราย โดยเป้าหมายหลักก็คือแฮร์รี่เคน แต่ถ้าหากพลาดกัปตันทีมชาติอังกฤษไป พวกเขาก็เบนเข็มไปที่วิกเตอร์โอซิมเฮม หัวหอกนาโปลี รักดานโคโรมูอานีกองหน้าแฟรงก์เฟิร์ต รามุสฮอยบรุน ดาวยิงอาตาลันตา และก็กอนซาโรบรามอส จอมถล่มประตูเบนฟิก้านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ขายเข้าซื้อออก ขายออกซื้อเข้านะฮะ จะ work หรือไม่ work ในยุคของเอริกเทนฮาก เรามาดูข่าวจอมากันครับ มิเลนโควิชเจ็บปวดโดนกดนาทีบาปในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางวินิโครามิเลนโควิชนะฮะกองหลังของฟิออเรนติน่ายอมรับว่าเจ็บปวดที่ต้องพ่ายแพ้ด้วยการโดนยิงประตูชัยช่วงท้ายเกม โดยทางวิโอรานี้พลาดท่าพ่ายแพ้เวสต์แฮมไปหนึ่งต่อสองในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา หลังจากโดนทำประตูนาทีที่ เก้าสิบ ส่งผลให้ตัวแทนจากทางอิตาลีต้องอกหักเปาะทันที หลังจบเกมนารับไว้ชาปีรายนี้ระบุเลยนะว่าเป็นการปราชัยที่เจ็บปวดเป็นอย่างมาก เพราะทีมโดนเวสต์แฮมทำประตูชัยช่วงนาทีบาปของการแข่งขัน โดยเขาจะบอกว่ามันเจ็บปวดที่ต้องมาพ่ายแพ้แบบนี้ พวกเรานั้นเล่นได้ดีแต่ไม่สามารถเสียประตูง่ายๆได้ แบบนั้นในช่วงนาทีสุดท้ายในครั้งนี้ได้ ทีมทุ่มเทบทหน้าตักแต่ในจังหวะที่จำเป็นพวกเรานั้นต้องมีสมาธิกับการเล่นมากกว่านี้ คุมเกมต่อไปแล้วก็เพรสชิ่งต่อเนื่องในท้ายที่สุด รายละเอียดเล็กน้อยแบบนี้ได้สร้างความแตกต่างให้กับเกมแบบนี้จริงๆนะ โดยกันนี้นิโคล่ามิเลนโควิชเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยมีข่าวกับทางแมนยู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแพ้แบบนี้ไม่ happy กับทีมย้ายดีกว่าครับ ย้ายมาหาแมนยูของเราดีกว่านะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ